เรื่องของภาวะเรื่องของโรคหัวใจก็คือเส้นเลือดหัวใจตีบหรือว่าเรื่องของหลอดเลือดสมองเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วมักจะมีสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักมาก่อนนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มโรคของเบาหวานไขมันความดันพวกนี้ครับจะมีปัญหาความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะมีภาวะความผิดปกติอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่ส่งผลทำให้เกิดปัญหาเส้นเลือดผิดปกติได้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่อายุน้อยนะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องของหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมักจะเป็นตอนอายุเยอะๆแล้วก็มีความสัมพันธ์กับการที่เราเป็นเบาหวานหรือเป็นความดันหรือภาวะไขมันมาก่อนครับ อยากจะรู้ว่าเราจะเสี่ยงหรือเปล่า อันดับแรกเลยค่ะอาจจะต้องดูว่าเรามีความเสี่ยงกับเรื่องของโรคเบาหวานโรคความดันพวกนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการที่เรามีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานโรคความดันนะครับ มันจะเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองอยู่แล้วครับ โดยปกติแล้วโรคนี้มักจะเกิดในคนที่สูงอายุนะครับที่เคยมีประวัติโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจนะครับแต่สำหรับคนอายุน้อยๆจะมีโอกาสเกิดได้แต่ว่าน้อยมากๆนะครับซึ่งมันสัมพันธ์กับเรื่องของความผิดปกติเรื่องของพันธุกรรมนะครับทำให้เส้นเลือดผิดปกติ ถ้ามีปัญหาหลอดเลือดสมองตีบและมีปัญหาเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตภาวะแทรกซ้อนมีโอกาสได้ถ้าอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นมีภาวะที่รุนแรงไม่สามารถขยับตัวได้หรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงภาวะแทรกซ้อนคือเรื่องของแผลกดทับแผลกดทับก็นำไปสู่เรื่องของการติดเชื้อคุณภาพชีวิตต่างๆก็จะแย่ลงส่วนเรื่องของหัวใจนะครับถ้าได้มีการทำบายพาสหรือว่าทำบอลลูนต้องมีการกินยาละลายลิ่มเลือดยาลดไขมันก็ส่งผลที่เกิดผลข้างเคียงจากการใช้ยาเป็นระยะเวลานานได้เหมือนกันครับ สำหรับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจนะครับถือว่าเป็นโรคที่มีความอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับถ้ามีอาการอย่างเช่นอาการเจ็บแน่นหน้าอกมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เราเสียชีวิตจากหัวใจวายได้ส่วนเรื่องของหลอดเลือดสมองถ้าเป็นในแง่ของเลือดสมองตีบอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาเรื่องเสียชีวิตทันทีนะครับแต่จะเพิ่มภาวะเรื่องของทุพพลภาพนะครับถ้าเราไม่ได้ไปโรงพยาบาลเพื่อรับยาภายใน 4.5 ชั่วโมงนะครับ วิธีการดูแลเพื่อลดความเสี่ยงกับเรื่องการเป็นโรคนี้หลักๆเลยคือพยายามอย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนอย่าปล่อยให้เกิดภาวะน้ำตาลผิดปกติความดันผิดปกติหรือว่าไขมันผิดปกตินะครับเพราะพวกนี้ส่งผลทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเป็นโรคกลุ่ม2โรคนี้แล้วนะครับถ้าเกิดแยกเป็นโรคของหลอดเลือดสมองนะครับการที่เราไปรับการรักษาให้ยาภายใน 4.5 ชั่วโมงเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เราสามารถหายเป็นปกติได้นะครับโดยที่ไม่เกิดภาวะเรื่องของแขนขาอ่อนแรงหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตแต่ถ้าสมมุติว่าได้รับยาไม่ทันนะครับการดูแล หลักๆ ก็คือดูแลเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการทำกายภาพบำบัดเพื่อช่วยรักษาสภาพของกล้ามเนื้อ ก็มีโอกาสที่จะทำให้สามารถฟื้นฟูจากโรคนี้ได้ดีขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะครับและตรวจพบว่ามีปัญหาเส้นเลือดหัวใจตีบทางโรงพยาบาลทางคุณหมอที่เขาดูแลก็อาจจะมีการประเมินว่าควรจะต้องรับการรักษาอะไรแบบฉุกเฉินไปก่อน แต่หลังจากที่เรารักษาเรียบร้อยแล้ว เราต้องป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำก็คือจะต้องมารื้อฟื้นการดูแลสุขภาพในเรื่องของการกิน ความเครียดการออกกำลังกายใหม่ ถ้าเป็นในโรคกลุ่มหลอดเลือดสมองที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงอัมพฤกษ์อัมพาตเราก็จะมีการดูแลรักษากับเรื่องของการทำกายภาพบำบัดต่างๆ มีนักกายภาพบำบัดนะครับคอยดูแลการทำหัตถการที่เกี่ยวข้องเพื่อกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงการกดจุดการรักษาทางแพทย์แผนไทยก็สามารถช่วยความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อจากเรื่องของหลอดเลือดสมองได้ ส่วนเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะครับต้องมีการตรวจแลบมีการให้สารอาหารเสริม หรือว่าการทำหัตถการอื่นๆ เพื่อส่งผลทำให้การอักเสบของหลอดเลือดไม่สูงไปมากกว่านี้ เพราะว่าเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจแล้ว เราได้รับการกินยาอยู่ เราต้องระวังเรื่องของการกลับเป็นซ้ำพยายามดูแลเรื่องการอักเสบของหลอดเลือดให้ดี การคุมอาหาร การทำหัตถการต่างๆ เพื่อส่งเสริมทำให้การอักเสบเนี่ยลดน้อยลงครับ